เราจะมาทำการทำ quest กันนะครับผม เรากันดูกันว่า quest มีแต่ว่าผมทำเสร็จไปสอง quest แล้ว รถบรรทุกอ๋อไม่ใช่ มารู้นะครับเดี๋ยว quest ที่อะไรบ้างนะที่จะทำให้เราอืม อะไรนี่ลูกบอล ไหน quest นี่จะประมาณนี้นะครับ ผมสร้างรหัสใหม่ก็เลยไม่ค่อยรู้มากนะครับ ใช้ตัวดันไม่ได้ ผมก็พอโหอยู่เนะเนะหนอหนออะไรนะ อืม ไม่ใช่ เรามาดูว่า นี่เราจะ ทำการ ผ่านหรือเปล่า โน่ที่อะไรไปหาสมบัติผมไม่ก็อยากทำแล้วเพราะว่า พูดเกินไปครับโอ้โยกโยกโยก คิดว่าจำรวจไม่ใช่ของผมจะพาลูกบอลเข้ากูได้หรือเปล่า เราทำการหาพื้นกันดีกว่าเพราะเนื่องจากว่า กูขี้เกียจตั้ง นี่มันได้แล้วครับสองอัน อืม อืมเดี๋ยวระดับโลกเลยนี่หว่า นี่มันระดับ limited limited เลยใช่ไหมครับ ทำไมผมแค่เออ ผมเก่งนี่ คิดว่าผมจะพาผ่านได้หรือเปล่า มารอชมกัน เดี๋ยวยกขึ้นแป๊บ แรงจ้า บอลกูบอล เพื่อ
Ya. Itu.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ทำไงดี เอา หายไปเลย บอลกูอีกข้ามไปนู่นแล้ว จบครับไอสัตว์ทำไม่ได้ภารกิจ บอล ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าคลิปหน้ามาแก้ใหม่